อยู่ไม่มีเหี้ยอะไรมาเลยคุยเอ้ยโทรศัพท์ก็โทรหาใครไม่ได้
จบเลยหาสัญญาณไม่มี โอ้ชีวิตเนาะ ตอนแรกก็ โอ้โหไม่เท่าไหร่วะพอเดินไปใกล้ตรงนี้ก็ฟิวมาเลยเครียดอะ
แล้วเราเดินเข้าไปตรงของเรามันธงแดงมาเลยนะพี่เราไปทางนั้นเลยนะ
วิ่งไหม
พี่ว่ามันเนี่ยมันยิงไอเนี่ยว่ะ แล้วลูกกระสุนมันตก
มันยิงหลายนัดจังเลย
มันตีมต่อสู้กับสัญญาณว่ะ
เสียงหวีดวิว วิ่งผ่าเลยไหม
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวว่ะไม่รู้จะ
ไม่รู้ว่ามันกว้างเท่าไหร่อ่ะ
ไปเจอดงกระสุนหรือเปล่าตัวนั้นน่ะ
ไม่รู้มันกว้างเท่าไหร่อ่ะ แล้วที่หมายเราจะถึงอยู่แล้วมันก็แสดงว่าอยู่ตรงที่หมายเราเลยนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อย่างว่า เย้ย
ไม่ว่าถอยกลับไปอีกดีกว่าวะ
ไป
อีก100 เมตร
ไปหัวนึงไป
ไปโมดีกว่าไปดีกว่า
ไปหัวหัว
ไปก่อนดีกว่าวะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไปแล้วเนี่ยกู
เออ เออ
เสียวขึ้นมาเลย โอ้ย เฮ้ยยิงเชี่ยเลยวะ เยี่ยมยิงเชี่ยอะไรวะ เว้ยไปไปไปอีก
โอ้